สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้อากาศดีค่ะค่ะ อัน มาเก็บเห็ดเก็บไปแน่แล้วล่ะค่ะ <laughs> อันเมื่อนี้มีแต่เห็ดมีแต่เห็ดทรัทคานตะเร็นค่ะและเห็ดดำหรือเห็ดดำนั่นแหละ ขึ้นมาข้างบนจักหน่อยมันบานแน่แล้วค่ะมันงามอยู่ <laughs> แดดส่องตา ค่ะเดี๋ยวมาเก็บกันเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มื่อนี้ส่งลมจักหน่อยอยู่ เป็นย่อมค่ะเป็นย่อมย่อม นู่นน่ะ ขึ้นไปอีก เนี่ยค่ะกำลังบานเป็นย่อมย่อม <laughs> ค่ะ เดี๋ยวมาเก็บกันจ้า หลายพอได้เก็บอยู่ ล้มๆค่ะมื่อนี้อัน หน่วยอันนั้นตกใส่หัว <laughs> เก็บมันถือหัว หน่วยอัน ที่มันอยู่ทั้งต้นไม้นี่ไหมหน่วยไอ้หมากสนติ เออ หมากสนโอ้ยอันนี้ขดก็ขึ้นบ่ได้ เก็บมันตกถือหัวแม่ดังปุ๊ก <laughs> ตกใจเบิด แล้วว่าโอ้ยมาทักกันแห้งแต่นอสนเนาะ <laughs> ยังอยู่ผู้เดียวอยู่ <laughs> ตื่นยุบเลย โอ้ยมันขึ้นยากเลยมันบ่งามจัง อืมลองดู เก็บมือเดียวเนาะ ก็เลยมุน เนี่ยค่ะถ้าถอนจังซี่มันก็ขึ้นเบิดเลย ทั้งหากทั้งหยังเนาะ ขากล้องข่อยทรงแดงว่าข่อยลืมขากล้อง เห็ดดอกงามอยู่ อันนี้ขาสั่น <laughs> ซุ้มขาสั่นหรอกไหม ค่ะเมื่อนี้ก็พ่อครอบครัวหนึ่งเพิ่นมาเก็บ ใครแน่ <laughs> มีหมู แม่กับลูก แม่กับลูกมาเก็บ พาเด็กน้อยมาย่างเล่นน้ำติ ป่านี้มันบ่เป็นตาย้านดอกมันโล่ง ใครอยู่ พู้นน่ะขามันดู สิบ่ให้อยากได้จั่งใดเนาะ <laughs> ขางามปานนี้ หมุนเงียบๆเนี่ยค่ะงามเนาะค่ะเนาะ กองไว้ก่อน นี่สวย แม่มันเกิดเป็นย่อมย่อมจั่งซี้แหมเพื่อนๆ เป็นย่อมเป็นย่อม <laughs> แล้วน่าฮักดี เออ พู้นน่ะ ว่าสิเก็บจักสามชั่วโมงซั้นเดะ นัดผัวไว้มารับ เพราะมันส่งไกลแน่เนาะ ถ้าเก็บคราวเดียวแล้วเมียเลาก็ขับรถไกล อืมดูมันอยู่ข้างใน งามเห็ด เห็ดกลุ่มนี้งามอยู่ค่ะ ได้ยินเสียงข่อยบ่บุ <laughs> โอ้ยเน่า เสียงคอย อันนี้เน่าค่ะบ่เอา เพราะเอาไปมันก็เน่าอบบ่ได้ อุ้ยนี่งามนะคะเนาะเบิ่งดู พูดนะ <laughs> ปาทิโทปาทิโท สะอ่อน พูดล่ะ บ่ให้สะอ่อนได้จั่งใดเป็นกำก่อหนึ่งพอดีค่ะ <laughs> เบิ่งก่อหนึ่งกำหนึ่งพู้นน่ะกองไว้ก่อนเนาะ <laughs> ค่ะแนวบ่เก็บทั้งพี่อีก อืม อันนี้มันเน่าตอนนี้มันสิเน่านี่ ก็บ่เอามันละเนาะค่ะ พู้นน่ะ คลิปนี้สิมีแต่เห็ดดำเด้อค่ะ เพื่อนเอ้ย ค่ะงวดนี้โอ้ลืมบอกเลข <laughs> งวดนี้ข่อยซื้อข่อยซื้อบ้านเลขที่ข่อยเด้อค่ะ ผู้ใดเบิ่งคลิปบ่จบบ่ได้เด้อเลข <laughs> ฝันดีอยู่เด้ฟุดเด้ <laughs> อันข่อยซื้อบ้านเลขที่ข่อยงูมันเข้าบ้านข่อย ก็ข่อยสิซื้อนะ แล้วข่อยก็ฝันเกี่ยวกับผัวข่อยสามคืนแล้วซั้นเดะ มันเกี่ยวกับตัวเลขอายุเรา อันบ้านเลขที่ข่อยมันนั่น สองหนึ่งห้าค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากตามว่า แล้วก็ข่อยก็ซื้อเลขสามตัวเพิ่ม ก็คือแปดหกศูนย์ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากตามเลขก็ตามค่ะ งวดที่แล้วข่อยบอกบ่ถูกโต โตที่ข่อยบ่ได้บอกมันออกค่ะข่อยก็ขออภัยหลายๆ <laughs> ข่อยก็บ่คิดว่ามันสิออกโตที่ข่อยบ่ได้บอกเนาะ มันออกสามห้าข่อยก็ได้อยู่ร้อยหนึ่ง อันข่อยไปทุ่มน้ำโตพุ่นแล้วที่ข่อยบอกพวกเจ้าพุ่นละ เบิดหลายคือกัน <laughs> บัดนี้อัน ค่ะ แต่ว่างวดนี้บ่ซื้อหลายตัวดอก ซื้อแต่บ้านเลขที่เจ้าของ บ้านก็อยู่เลิกแท้ซื้อเลขที่บ้านเจ้าของแล้วก็อัน เลขฝันนั่นค่ะแปดหกศูนย์ กลับไปกลับมาก็เบิดหลายกันละ <laughs> เลขหกตัวก็ได้สวยงามจ้าเบิ่ง ขากระยาวบานพอดี พอเห็ดมันปูอยู่ค่ะ ยังมีให้เก็บอยู่ตอนนี้ โอ้ยเน่าเบิดแล้ว เนาะพูน่ะ <laughs> ดมเบิ่ง มันขึ้นบ่ได้มั้ง อืมมุน เสียดายแท้นี่อีกสองดอกค่ะ อุ้ยใหญ่แฮงค่ะ ทั้งเฝ้า โอ้ยโอ้ยจนสีเน่า โอ้ย อันนี้เน่าแล้วตอนนี้ อันนี้เอาบ่ได้ เด้อ อันนี้เอาบ่ได้ ได้สองดอก อันนี้ก็เน่าคือกัน โอ้ยมึงดูค่ะ <laughs> ได้ดอกเดียว <laughs> สรุปได้ดอกเดียวค่ะ โอ้ยโอ้ยมีอยู่แค่นี้นึงติ เห็ดเต็มถุงแล้วค่ะ หิวบ่ไหวแล้ว นั่นค่ะ <laughs> ป้าดกำลังย่างไก่ ดอกบักใหญ่เป็นตาได้บ่ โอ้ยเน่าเบิดแล้วจ้ะ ได้อันนึงอยู่ <laughs> ได้ดอกนี้อยู่ค่ะ ปาดปาดเสียดายเนาะ โอ้ยมันเป็นตาเอาบ่ล่ะฮะ นี่แม่มันก็เป็นงอกงอกแล้ว บ่เหม็นดอก แห้งหาแห้งลายค่ะเพื่อนๆ <laughs> หลายอีหลี ก็ไปตัดขาอยู่บ้านเรา ไม่มีเวลาตัดอยู่นี่ เก็บเห็ดอันนี้มันนานได้ ตัดขาพร้อมบ่ได้ เหมือนกับว่าตอนนี้เราอยู่คนเดียวในป่า <laughs> เขาพากันกลับบ้านหมดแล้ว นี่สวยงามให้มึงดู อืมเก็บให้ไร เก็บให้ไรค่ะเพื่อนๆมึงดู เฝ้าเก็บมาได้บ่ายสามแล้ว บ่ายสามกว่าแล้วเลยเฝ้า อืมดึงบ่ขึ้นมีหดหญ้า เก็บกันเงอะ เงยใส่เงยขวาอยู่ดอก เพราะรู้สึกว่าอยู่คนเดียว <laughs> เบิ่งค่ะเพื่อนๆเบิ่งเบิ่ง หลายจังเลยเขาจังสิเก็บไว้ <laughs> เพีย มาเพีย มีแต่เห็ดค่ะเบิ่งเบิ่ง พูดน่ะ โอ้ยเบิ่ง ข่อยสิฟ้าวยุ้มเอายุ้มเอาเด้อ เพราะว่าข่อยอยู่ป่าผู้เดียว ตอนนี้รู้สึกมันเงียบรู้สึกว่า เพิ่นสิเมียบ้านกันแล้ว <laughs> ข่อยสิฟ้าวยุ้มเอาหมู่นี่เด้อค่ะเด้อ นี่ หลายอยู่ อันนี้ อืมลองดู หลายหลาย สะอ่อน พูดนะ หญ้าเยอะเอาบ่ได้บัดนี้ฟ้าวค่ะต้องออกไปแถวถนนจักหน่อย ค่ะเดี๋ยวข่อยสิเก็บฟ้าวฟ้าวเด้อค่ะเด้อ เบิ่งกลุ่มนี่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ป๊าดเบิ่ง สะอ่อนเบิ่งเบิ่งพุ่นพุ่นพุ่น ป๊าดข่อยสิฟ้าวหยุมเด้อบาดนี้ <laughs> พุ่นน่ะ อยู่ใต้ไม้ก็มีพุ่นน่ะป๊าด เพื่อนๆจ้าหลายคักพุ่นพุ่น ขึ้นไปพุ่นพุ่น โอ้ยถุงเห็ดกระล่ม อัน มาผู้เดียวนะคะ พุ่นน่ะ พุ่นแม่นเบิดค่ะเพื่อนๆเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตอนเนี้ยข่อยก็ได้สิเต็มถุงแล้วเด้ <laughs> เห็นบ่ค่ะ หลายค่ะ ค่ะเดี๋ยวสิฟ้าวยุ้มเอาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิฟ้าวยุ้มเอาค่ะ ปาด สะอ่อนสะอ่อน ถ้ายุ้มเห็ดก็สิบ่งามเด้อค่ะเด้อ คุณนะ อันนี้มันพันบ่แม่นพันใหญ่ค่ะ อันนี้พันน้อย ปาดปาดปาด สีมันออกเหลืองๆ เห็ดเนี่ย เห็นป่ะคะพันนี้จะออกเหลืองๆนี่ ปาด สะอ่อนเด้อค่ะเด้อ ก็สิได้คุกเข่าเก็บ <laughs> ได้ค้านเก็บเด้อวันนี้พี่น้อง เด้อ หลายคักพูน่ะ ไต่เหอะใหม่อีกพูน่ะพูน่ะ พูน่ะ พูน่ะ พูน่ะข่อยจังได๋สิเก็บไว้ <laughs> หลายคักโอ้ย เฝ้ายุมกันเด้อ ทั้งย่าน <laughs> อยู่ผู้เดียว ทั้งย่านค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวข่อยสิเฝ้ายุมเอาเด้อค่ะเด้อ แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆจ้า ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่กดติดตาม ข่อยได้สิเต็มถุงแล้วเนี่ย <laughs> ค่ะ บ๊ายบายจ้า